นะครับจากที่ผมทำกกเมื่อวานเรียบร้อยแล้วเนาะก็ลงน้ำเค็มแล้วหว่านปูนแล้วหว่านแคลเซียมคลอไรด์แล้วหว่าน <coughs> ลงน้ำเค็มไปแล้วเนาะแล้วก็ลงเกลือไปแล้วด้วยนะครับก็ไป เอากุ้งกันนะครับแต่กุ้งผมตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงเนาะสิบนะครับ ก็ก่อนจะไปผมก็จะ ไปที่ที่ถมดินก่อนนะครับนะครับ อ่ะที่บ้านแฟนอยู่นะครับที่ที่แบ่งกันไว้นะครับไปดูที่ว่าถมดินจะ อ่ารถหกล้อจะถมดินได้ขนาดไหนเนาะไปดูกันแป๊บหนึ่งนะครับแวะเป็นเป็นทางผ่านพอดีเนาะไปกับผมเลยนะครับ <coughs> ก็ ไปกลับก็ประมาณสัก ไปอย่างเดียวก็ประมาณเกือบแปดสิบโลแล้วนะครับ ที่ไปเอาลูกกุ้งนี่เนาะก็จะแวะไปที่สวนก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูดิว่าเป็นหน้าตายังไงเนาะนะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี มาถึงแล้วเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยนะครับที่ผมมาทำเอาไว้เนาะเนี่ยเริ่มหญ้าขึ้นเริ่มรกแล้วนะครับ ก็ จะเป็นพื้นที่แบบนี้เนาะเนี่ยดินเขาเริ่มออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะ เลี้ยวขึ้นไปบนนี้ ผมก็บิดหายขึ้นมาได้เลยนะครับเพราะว่ารถโฟร์วินเนาะมันก็จะง่ายนะครับ กับลำ ก็อาจจะเละๆหน่อยนะครับ เสียงเซ็นเซอร์ดังนะครับมันมีหญ้าติดไอ้บังหน้ารถนะครับ คือถ้าฝนตกๆเละๆแบบเนี้ยรถทั่วไปเขาจะไม่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับเพราะว่ามัน โอกาสมันติดได้นะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นรถเพลาเดียวนะครับ เนี่ยพื้นที่ก็ให้ดูเดี๋ยวจอดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะก็จะเป็นแบบนี้แหละ ตรงนี้ ตรงตรงนี้ที่ผม เอาเสามาลงเนาะอันนั้นป้ายขายนะครับอันนี้วันก่อนที่มาปักปักน้ำเสาเนี่ยนะครับ เอ ซี ดู เนี่ยเสาเนี่ยเนาะมันมันอยู่ในน้ำนะครับมันหาคนช่วยทำไม่ได้ เอฟ ซี เนาะดีก็ทำเสร็จได้นะครับก็ ว่ายากก็ยากนะครับของมันอยู่ในน้ำเนี่ยน้ำลึกเมตรนึงเนี่ยเนาะ คือคนช่วยทำมันไม่ค่อยมีเนาะเห็นน้ำแล้วเขาไม่ทำกัน เนี่ยนะครับที่ก็เสาเนี่ย เอฟ ซี ดูเนาะเสาไม้ไผ่ที่ผมปักเนี่ยไปถึงเสานู้น เอฟ ซี เห็นไหมนู่นเนาะตรงนู้นเนาะ อาจจะย้อนแสงหน่อยเนี่ยตรงนั้นอ่ะ อ่ะตรงนั้นนะครับ อาจจะมองไม่ชัดผมมองกล้องไม่ ก็ไม่รู้มากี่คันแล้วเนี่ยเห็นบางเนี้ยน่าจะคันสองคันแล้วเนาะเนี่ย นะครับ ก็ คือจะถมให้มันดูดีนะไอ้สี่ท่านเนาะถมดูดีแล้วก็ถมให้รถ มันทุกมันวิ่งเข้ามาถมดินได้ถมดินบริเวณเนี้ยนะครับ แดนอยู่เนี้ยนะครับเนาะ เสาไม้นู่นนะครับตรงต้นไม้นู่น แล้วก็มาเสานี้ ก็พื้นที่มันเป็นเหลี่ยมๆเนาะ ก็สักไร่เศษๆนะครับไม่ถึงสองไร่ดีเกือบถึงสองไร่เนาะนะครับ อ่ะคันนี้เขาเอารูรางมาทิ้งให้ผมวันก่อนเนาะ อ่ะเนี่ยครับคูโบต้าตัวแรง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอช พี อ่ะนะครับ คูโบต้า ครับผมครับผม <laughs> แกยกมือไหว้ผมเนาะอืม อ่ะดูกัน สักแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วผมก็จะไปเอาลูกกุ้งต่อนะครับ เฮ้ย ยุบยุบเนาะยุบ เกิดรถแรงดีมันก็ขึ้นได้นะครับ ตบท้ายด้วยก็ตามด้วยรถไถ ตามด้วยรถไถเนาะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเอาลูกกุ้งเลยนะครับเอาแค่นี้ครับให้เห็นแป๊บหนึ่งเนาะนะครับ กุ้งเจ๊ออกกี่หมื่นวันนี้กี่แสน
นี่แสน ออกกับเนี่ยก็แสนห้า
อืม
แล้วก็มีอีกสองแสน ยังยังเหลืออีกห้าหมื่นเอาเลยไหมคะ
ฮะ
ห้าหมื่นนี้รับเลยไหม
ครับ
งั้นก็แพ็คต่อกันเลยเนาะ อ่าอีกห้าหมื่นค่ะ
ถึงยังห้าหมื่นถึงยัง ถึงแล้วเนาะ
เยอะก็นั้นแสนหนึ่งเอาก่อนก็ได้ครับ
เอออ่ะ
เดี๋ยวเอาให้แกก่อนก็ได้
โอเค
เอาให้แกห้าหมื่นก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเรา
ห้าหมื่นแล้วเราก็แพ็คต่ออีกห้าหมื่น
ครับ เนี่ยประมาณห้าหมื่นเนาะแกแพ็คไว้รอแล้ว อ่าเอาเดี๋ยวเอาใส่ในรถ อืม เอา เนี่ยคนยกมือเนี่ยเจ้าของนะครับเจ๊อ้อมเนาะ อ่ะฟาร์มที่เคยเอานะครับนี่คือเจ๊อ้อมนะครับ เนี่ยฟาร์มแก นุ่นแฟนแกกำลังตักกุ้งอยู่นู่น ก็แพ็คไว้ห้าหมื่นก็เอาเอาไปเลยนะครับผมเอาไปเลย
มันไม่เป็นตาม
เนี่ยฮะเอา
เห็นตัวไหม เอฟ ซี มันมืดมองไม่ชัด
ลงไป
อ่ะเนี่ยเนาะที่
กับแสนแสนสามถุง ปีนี้ก็ลงเพิ่มใหม่
อ่ะเดี๋ยวจ่ายตังก่อน เอฟ ซี เนาะ ให้แกเอาใส่ประตูในรถไป เดี๋ยวไปเอากุ้งขาวอีกสี่หมื่นนะครับ อ่ะเนี่ย ฟาร์มแกเนาะเดี๋ยวให้แกคิดตังค์เลยนะครับ นี่บริเวณ ครับเดี๋ยวให้แกคิดตังค์เลยนะครับ กุ้งขาว เจตุ้ง กุ้งขาวเจตุ้งนี่
สี่ ห้า นี่ ห้า หก
อันนี้คืออะไรเจ
อันนี้ตักตักช้อนบนนี้ เจ็ดนี่ไงตักลงตัวนี้กับตัวนี้ตักเทียบลง
อืม
แปด เดี๋ยวจะลงไปปั่น เก้า สิบ เอาไปยี่สิบสองถุง
กุ้งเจก็ออกได้เรื่อยๆเนาะ
อ่าออกเรื่อยๆค่ะออกเรื่อยๆ
ตะกี้ถามเพื่อนบ้านแล้วเขาเขาสั่งอีกเจ้าหนึ่งไว้ตัวสามตังครึ่ง
อ๋อมันมีมันมีตัวสามตังที่เขาเพาะทำกันน่ะแต่ว่าไม่ได้เอาตัวสามตังเข้ามาไง
อืม อืมอืม
มันมีตัว ตัวสามตัง มันต้องอีกราคาหนึ่งมันต้อง เอาเอาแม่พันธุ์ตัวสามตังเข้ามา
อืมอืม
แต่นี่ของเรามันเอาตัวหมื่นสองเข้ามาไง
อ๋อ
กับตัวเอถ้าเป็นบูรพานจะเจ็ดพัน
ครับ
ปั่นเองแล้วทีนี้
ปั่น
ลูกใหญ่หน่อยนะไม่ไม่ใช่มืออาชีพนะปั่น
โอ้ย โอ้ยปั่นไปเถอะเจ๊จะเอาลูกคนไหนก่อน เอาไอ้รถพอใส่นะรถสี่ประตูอะ <laughs> ซื้อรถมาก็ไม่ได้คนนั่งหรอกให้ให้ใส่กุ้ง อืม <laughs>
ไม่ใช่มืออาชีพจะช้าหน่อยนะ
<laughs> ให้เวลาทั้งวันอ่ะวันเนี้ย
ให้เวลาทั้งวัน
เออแต่มาเอาคุณยังไม่รีบมาเลยผมมาเรื่อยๆเปื่อยๆ รีบมาแล้วทำอะไรไม่ทันเจ๊นึกออกไหม <laughs>
ลูกยังกับ ปั่นยังกับลูกปลา
เออ
แล้วลมมันจะได้เยอะๆ ออก
ลูกใหญ่ๆแหละตัดง่ายดี
เอาลูกใหญ่ๆเลยเนาะ
อืม
ไม่ใช่มืออาชีพปั่นลูกเล็กไม่ได้ไม่เป็นดิ ไม่ถนัด กว่าจะได้แต่ละลูก
<laughs> เอาเอานาทีหนึ่งสองลูกอ่ะ
จ้า
แม่นอก อ่ะดีฟาร์ม แม่นอกตัวห้าตัน ออกน้ำก็เพื่อมเลยนะครับ ความความสูงก็เมตรกว่าเมตรยี่สิบ แม่กุ้งอยู่ในนี้นะครับ
เหมือนห้อง ไอ ซี ยู ค่อยปั่นไปหัดปั่น ปั่นให้เป็น ค่อยๆเรียนรู้ไป ถุง เรียนนับดูดิเหลือกี่ถุง
เกือบ เกือบครบแล้ว ไม่ต้องแถมนะเจนะมันเยอะ
เจ็ดถุงใช่ไหม
มันเยอะแล้วมันไปกินกุ้งก้ามกรามมันโตกว่ามันโตก่อน
ไม่กินหรอกไม่กินมีแต่ก้ามกรามหนีบเลย
<laughs>
ก้ามกรามนะมันจะหนีบเลยนะ
มันอยู่ด้วยกันนะเนาะ
ค่ะแล้วทีนี้เวลามันโตหน่อยก้ามกรามเขาก็ไปคุยไปคุยดิน คุยอาหาร
เออ
กุ้งขาวนะมันไม่กินก้ามกรามหรอกแต่ก้ามกรามเนี่ยกิน
อ่ะเกือบครบแล้ว อีกแป๊บหนึ่ง รถผมจอดอยู่โน่น เดี๋ยวไปดูตอนลงที่บ่อเลยนะครับ เอาขึ้นรถ
สาม สี่
ห้า
<laughs>
โอแมน สี่ สี่กับสองถุง อืมสี่กับสองถุง
ว่าสาม สี่กับห้า
โอเครอคิดตังเลยเนาะนะครับ มาครับ เอฟ ซี ทุกท่านผมถอยคันดำมาแล้วรอเอากุ้งใส่เนาะก็เรียบร้อย เอากุ้งมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วล่วง นี่นะครับ ก้ามกราม กับกุ้งขาว ปนกันนะครับ คือก็ไปใส่อ่างเดียวกันนะ เอฟ ซี เนาะใส่ใน อ่ะใส่ในรถมานะครับก็จะ เอาใส่ไอ้คันดำ แล้วก็เอาไปปล่อยเนาะผมตีน้ำไว้แล้ว นะครับ นะครับลูกแม่นอกเนาะตัวห้าตังเหมือนกันนะครับกุ้งก้ามกรามกับตัวห้าตังเหมือนกันนะครับ ก็ห้า สิบห้าแล้วนะครับ เอฟ ซี ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบแล้ว สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบแล้ว เอฟ ซี ถุงใหญ่ๆนี่กุ้งขาวนะครับ สี่สิบห้า สี่สิบหกสี่สิบเจ็ด สี่แปด สี่สิบเก้าลูกนะครับสี่สิบเก้าถุง ก็ ครบสี่สิบเก้าถุง เอฟ ซี เนาะก็ เดี๋ยวเอาไปปล่อย ไปไปปล่อยกันที่บ่อเลยเนาะเดี๋ยว ฝนมีดก่อนฝนฝนมีดคมๆเพื่อจะปาดถุงทิ้งง่ายๆเนาะนะครับ ทั้งหมดสี่สิบห้าถุงทั้งขาวทั้งก้ามกรามปล่อยในกกเดียวกันเนาะ ก้ามกราม นี่นะครับ เอ่อ ห้าหมื่น นี่กุ้งขาว สี่หมื่นนะครับ อ่ะ เอาประมาณนี้ นะครับคือ ตอน ตอนไปทางเนี่ยจดหมายไปทางเนี่ยนะครับต้องได้อย่างไหนอย่างหนึ่งเนาะ ก็ได้ขายกุ้งขาว ได้ใช้ก้ามกรามเอาไปใช้เองเนาะก็ขายบางนิดหน่อยประมาณนี้เนาะนะครับเดี๋ยวเอามีดก่อน ไปปล่อยกับผมเลยนะครับ ไป เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่ะเนี่ย ลงจ่ายคันขาว ไปขึ้นคันดำต่อ นี่เนาะ ไอ้คันขาวจอด จบไอ้คันดำทำงานต่อเนาะ อ่าเชือกก็เอาไว้นั่นก่อนมันไม่ร่วงหรอกเนาะแป๊บเดียวนะครับ ก็ ลงจากคันนั้นก็มาขึ้นไอ้คันนี้ต่อ ไป เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมก็ ตีน้ำอนุบาลไว้แล้วเนาะ ตีน้ำไว้แล้วนะครับ ตีน้ำให้มันวนนะครับให้มันคุยน้ำเค็มขึ้นมาเนาะให้ไปทั้งบ่อนะครับก็ จะได้เอากุ้งขาว ท้ายรถคันนี้ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยนะครับ กับกำกามเนาะปล่อยลงไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็ ไปดูตอนปล่อยกันเลยเนาะนะครับ กุ้งก็สี่สิบ สี่สี่สิบสี่ถุงนะครับ ถึงที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเอาถุงวางตรงนี้เนาะ จะได้ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวขยับมาเอาถุงวางตรงนี้ ร้อยนะครับก็จะตีน้ำไว้เงี้ยนะทีเนาะ ก็ไม่ได้ตีแรงนะก็ slow เครื่องไว้เฉยเนี่ยดังแต๊บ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 เนี่ยเนาะ ไอ้ท่อไอเสียไม่ได้ใส่นะครับ เนี่ยอนุบาลไว้เงี้ยให้มันตีวนอยู่เงี้ยน้ำในเนี่ยเย็นนะครับนะครับที่ที่ออกไว้เนี่ยเย็น นะน้ำจะหมุนหมุนช้าๆไปเรื่อยๆเนี่ยเนาะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไปเรื่อยๆ ก็มีความเค็มอยู่ค่อนข้างสูงเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวค่อยๆปรับเอานะครับ อ่ะตรงนี้มีรูหน่อยๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องปิดนะครับเนี่ยปิดเอาไว้ก่อนเนาะเนี่ย ให้กุ้งเขาปรับสภาพปรับตัวได้ก่อนเนาะมีรูนิดๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปปิดเอาไว้ก็เรียบร้อย นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านก็เสร็จเรียบร้อย ปล่อยกุ้งก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับสวัสดีครับ